อ่ะ สวัสดีครับอยู่กับช่องพี่ตูนดั้มซิ่งบ้านช้างนะครับ <laughs> วันนี้ เจ้ามดแดงครับนี่ เจ้ามันไอ้มดแดงครับ โอ้ ตักเองครับดูครับ ไม่ยอมเปิด หมดคันเร่งครับ <laughs> เอ้ยจุ้ยหนู <laughs> เอาเอาเอาอืออือ อือยังไง โอ้ยลงมาเร็ว อู้ อ่าลงมาเออ ตักสามตักครับ ใช้เวลาเป็นอ่า ห้านาทีสิบนาทีครับ เออเออเอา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  เอา เอา หมดคันเร่งก็ไม่ได้เปิดครับนี่นี่ดู ดู เป็นไหมเอา โอ้ย เอา ดู ดูครับ ดูครับ เอ้ย พี่เจ โอ้ยไม่ไหวไม่ไหวไม่ยอมเปิดหมดคันเร่งเนอะลงลง เออเอา เอา โอ้ย หานาทีนะได้สี่ตัก โอ้ย อ่ะเดี๋ยวอาจารย์จีจะตักให้ครับ โอ้ย อ่ะ นี่ต้องเปิดคันเร่งก่อน อู้ อ่ะ
เร่งเลย
บอกให้เปิดคันเร่งก่อน
เร่งอยู่ตรงไหน
นั่นเด้โหมดเด้มีอยู่สามโหมดนะ
ไม่รู้ โอ้ยเบรกเลย
อืม
อัดเลย
อืม ไม่เปิดคันเร่งเนาะ อ่ะ เดี๋ยว นี่นี่ดูดูนี่เออ เออนี่ต้องตักอย่างนี้ เออ ต้องตักอย่างนั้นเมื่อไรมันจะเซ็ต
ไม่รู้เรียกเขาเร่ง
จอดรอเลยอ่ะเนาะ อ่ะเดี๋ยวอาจารย์จีตักให้ครับเจ้ามดแดงก่อนครับ นี่เป็นงานขุด
นี่จะเขาเล็กเลย
ขุดสระครับ ขุดสระรับพื้นที่อ่าที่นาด้วยครับ น่าจะทำเป็นทางลงนานะครับ
เฮ้ยโดยอัดเลย
อัดเลยบ่
อัดแต่ไม่ดับไปเลยอ่า
อี
ดินเหนียวนะปูนดินเหนียว
อ๋อ ตอนนี้อาจารย์เจก็อยู่คนเดียวครับตัก เอง อ่าเทเองนะครับ ตรงนี้ ไม่รู้ครับ ทีมงานหายแล้วครับ อ่าน่าจะไปอุบลแล้วครับ ชายน้อยก็ได้ไปอุบลกับ อ่า ไปกับ หัวหน้าหนุ่มแล้วนะครับ นี่เป็นงานเปิด งานใหม่นะครับนี่ โอ้มาแล้วไป
โอ้ยห้องกูน้อยกูน้อย
<laughs>
มาได้เลย
เออ พอพอพอ
ผมไปทางเขา
เออ ไปแล้วครับเจ้ามดแดง เอา ก็ช่วงนี้ก็จะวิ่งเฉพาะหกล้อครับ สิบล้อน่าจะ ขับไปอุบลแล้วครับ โอ้แต่งสรุป เอาเพลง ก็สงสัยจะวิ่งอ่า สองคันนะครับ ส่วนเจ้ามดแดงก็ไม่รู้ว่า รับงานเทตรงไหนนะครับ อ๋อ ก็อาจารย์เจตักก็เสร็จปุ๊บ อ่า ปิดรถ แล้วก็เอาไปเทนะครับ ช่วงนี้ก็อากาศร้อนนะครับ ตอนเย็นก็จะมี <coughs> อากาศจะเย็น ช่วงบ่ายๆนี่อากาศร้อนนะครับ โอ้ย โอ้โหโอ้โห วันนี้วิ่งอยู่สองคันครับ ช่วงนี้ก็ <coughs> ทีมงานก็ได้ไปอุบลแล้วนะครับเหลือแต่อาจารย์เจครับอาจารย์เจน่าจะไปตามหลังนะครับ เอา อู้ จัดหนักเลยครับ อียะ อ๋อ <coughs> นี่จะเป็นรอบเจ้าดี <coughs> โอ้ย เจ้าเดก้ารถร่วมนะครับ คันนี้จะ อ่าประจำทีมงานอ่า พี่โม่นะฮะ คันนี้เข้าไปในตู้อบเลยครับ แอร์พังครับยังไม่ได้ไปซ่อมครับ เอา เดี๋ยวจะขึ้นไปเล่นกับ อาจารย์เจครับ เดี๋ยวให้ตักเสร็จก่อนครับ เอา เต็มแล้ว เออ เดี๋ยวคุยครับว่าจะไปเทตรงไหนนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะ ขึ้นไปครับ อาจารย์เจครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ